สวัสดีครับกับ Smart Thai Life ใน EP ใหม่นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนพุทธมณฑลนะครับเหมือนเช่นเคยครับเพราะทุกๆสัปดาห์ก็จะมาเฉลี่ยสัปดาห์ละครั้งนะครับ มาออกกำลังกายมาพักผ่อนครับวันนี้เป็นวันพระใหญ่ครับช่วงอาฬาหบูชาเข้าพรรษานะครับ ก็มาเดินเล่นออกกำลังกายอย่างที่บอกไปครับแล้วก็มุ่งตรงไปบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์หลักก็คือบริเวณองค์พระใหญ่ นะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้เห็นบรรยากาศครับว่าวันนี้ผู้คน มาทำบุญนะครับมาสักการะ นะครับองค์พระพุทธเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ ไปดูกันครับ แล้วก็ร้านรวงต่างๆนะครับหลังจากที่หยุดโควิดไปราวๆ2 ปีกว่าก็เริ่มกลับมาเปิดทำการแล้วครับ นี่ระหว่างทางเดินไปนะฮะ บรรยากาศภายใน ลานพระพุทธเนี่ยครับ ค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูร่มรื่นนะครับเพราะว่าเขาก็มาจัดดูแลเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สถานที่เนี่ยยังเป็นที่พักผ่อนที่ออกกำลังกายด้วย แล้วในวันพระใหญ่หรือว่าเทศกาลงานบุญต่างๆเนี่ย เขาก็ใช้เป็นสถานที่สักการะทำพิธีต่างๆนะครับตามประเพณีไทย คนยังค่อนข้างจะไม่เยอะครับหลังจากที่เริ่มคลี่คลายในส่วนของมาตรการล็อกดาวน์โควิดนะฮะแต่ว่าคนที่มาทำบุญก็ มาพอสมควรครับถ้าเทียบกับช่วงก่อนที่คนมาพุทธมณฑลเนี่ยแทบจะไม่มีเลย วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เมื่อสักครู่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย ฝนได้ตกไปแล้วนะครับ อันนี้ผมไล่แพนไม่เห็นก่อนนะครับ ต่อไปก็จะซูมไม่เห็นบรรยากาศบริเวณตัวองค์พระนะครับที่เป็นบริเวณด้านหน้า ช่วงนี้นะครับเป็นช่วง6 โมงกว่าแล้วพระอาทิตย์กำลังเริ่มคล้อยจะตกดินนะฮะก็จะ มีสีสันนิดนึงนะครับมีความเจิดจ้านิดนึง ก็มีคนมาไหว้พอสมควรครับ แต่คิดว่าช่วงค่ำๆก็น่าจะมีมาเพิ่มอีก นี่ครับกลุ่มนี้เขาก็ไหว้ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับบรรยากาศหลังฝนตกก็อย่างที่บอกไปครับ มีความชุ่มฉ่ำแล้วก็เห็นรุ้งกินน้ำด้วยนะครับบริเวณหน้าองค์พระนะครับในลาน ทำลานกิจกรรมที่พุทธมณฑลนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ EP 2 ของการมาเยือนพุทธมณฑลนะครับ ก็วันนี้คงลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้าพบกับเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ